การทำ vision board เนี่ยมันเปรียบเสมือนการวางภาพให้ตัวเองค่อนข้างชัดเจน เพื่อที่เราอ่ะจะไม่ลืมนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันเราใช้ชีวิตบางทีเราจะลืมเป้าหมายของเรา การที่เรารู้เป้าหมายของเราชัดเจนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำลังเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งที่เรารู้ว่าเรากำลังจะไปที่ไหน จัดแสงแบบนี้ก็สวยอีกทีนะเธอ อ่ะ จะปีใหม่แล้วทุกคน จะปีใหม่แล้ว วันนี้เราจะมาชวนกันทำ vision board นะคะ เป็น vision board ของปีหน้านะคะ เป็นเป้าหมายว่าเราอยากจะเติบโตไปเป็นใครในปีหน้า เอาหัวข้อมาบอกก่อนว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะมาชวนทุกคนทำ vision board ไปพร้อมๆกันนะคะ เขียนเป้าหมายของปีหน้านะคะ เขียนเป้าหมายของปีหน้า แล้วก็เขียน action plan ว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาบอกว่าถ้าเธอจะทำ vision board มีอะไรบ้าง หัวข้ออะไรบ้างที่เธอควรจะศึกษาตัวเอง แล้วก็วางมันให้ชัดเจน หัวข้อแรกเวลาที่พี่จะทำ vision board อ่ะ พี่จะวางในเรื่องของ self development ก็คือภาษาเราก็จะเรียกว่าการพัฒนาตัวเอง ฉันจะมีเรื่องไหนบ้างที่ฉันจะพัฒนาตัวเอง ตอนนี้เนี่ยพี่เขียนหัวข้อไปประมาณหนึ่งแล้วนะคะ พี่ยังไม่ได้ลง detail เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะทำ part ต่อที่เราจะมานั่งทำพร้อมกัน เพราะว่าเอาจริงๆ พี่ก็มานั่งเขียนยังไม่ครบนะคะ มันก็เลยยังแตกหัวข้อของตัวเองยังไม่ครบ แต่ว่าวันนี้จะส่งการบ้านมาให้ทุกคนก่อนว่าลองเขียนดูซิว่ามีหัวข้อไหนบ้างที่พวกเธอสามารถทำได้ในขณะนี้ การพัฒนาตัวเอง เธอจะลองคิดดูว่าปีหน้าที่จะถึงเนี่ย ปีที่จะถึงเนี่ย เธอต้องการที่จะเติบโตไปเป็นใคร ลองเช็คตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองในเรื่องไหนบ้าง ของพี่เนี่ยจะสังเกตตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ก็คือจะแต่งหน้าสไตล์ไหน จะแต่งตัวสไตล์ไหน ผมจะเป็นผมสั้นผมยาว ผมจะสีอะไร แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมสีอะไรแล้วเนี่ยจะทำผมทรงไหนตลอดเวลานะคะ คือเราจะคิดแบบนี้ตลอดเวลา แล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมทรงไหนแล้วเราจะแต่งตัวสไตล์ไหน เราจะแต่งตัวสไตล์ไหน เราจะหาเสื้อผ้าใส่แบบไหนนะคะ แล้วก็สไตล์เสื้อผ้าแบบไหนที่เราชอบ คืออันเนี้ยเช็คตัวเองให้หมด รวมไปถึง เราจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเองในเรื่องไหนบ้างนะคะ เราจะพัฒนาเรื่องรายได้ของตัวเองขนาดไหนบ้าง self development พี่รวมไปทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเธอลองไปแตก list ดูว่า self development ของเธอคือมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ 2 ก็คือเรื่องของ career หรือว่าอีกทีก็คือการงานนะคะ การงานของเรา เป้าหมายของในหน้าที่ของเราคืออะไรนะคะ ในปีหน้า ปีหน้าเนี่ยบางคนอาจจะอยากเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าบางคนอาจจะหางานที่2ทำนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเป้าหมายในการเปิดร้านหรืออะไรเงี้ย คือลองหาเป้าหมายของปีหน้าดูว่าปีหน้าพวกเธอมีเป้าหมายในด้านของการงานอย่างไร อย่างถ้าเป็นของพี่เนี่ย เป้าหมายของพี่คือปีหน้าฉันจะเป็น digital creator นะคะ เป็น digital creator ของพี่รวมในที่นี้รวมไปถึงทั้งในด้านของการทำ YouTube TikTok นะคะ การออกแบบสื่อมีเดียต่างๆ ขายใน Etsy นะคะ การทำ Digital Planner การทำงาน art ทั้งหมดที่เป็นสินค้าดิจิตอลนะคะ อันนี้ก็คือเป็น career ของปีหน้าที่พี่วางแผนไว้นะคะ อันที่ 3 ก็คือในเรื่องของ financial นะคะ การวางแผนการเงินนะคะ ว่าปีหน้าเราจะเป็นคนที่มีการเงินแบบไหนนะ ลองวางไว้เลยว่าเราจะปีหน้าเราอยากจะหมดหนี้แล้ว เราจะต้องเขียนเลยว่าปีหน้าเราณขณะนี้เรามีหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องเก็บเงินปิดหนี้เราเท่าไหร่ ที่ 4 ก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปีหน้าฉันจะต้องมีสุขภาพแบบไหน พี่วางแผนเลยทั้งสุขภาพฟันนะคะ เราจะต้องมีการไปหาหมอฟันทุก 6 เดือน สุขภาพในเรื่องของโรคของผู้หญิง เราจะต้องมีการไปตรวจเช็คสุขภาพของผู้หญิงนะคะ เพื่อตรวจหาโรคร้ายมีหรือเปล่านะคะ เราจะได้ดูแลตัวเองถูก วางแผนแบบนี้มันต้องวางแผนให้ครอบคลุมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงต้องออกกำลังกาย จะกินอาหารแบบไหน ฉันจะกินอาหารแบบไหน แล้วก็ฉันจะออกกำลังกายแบบไหน ฉันจะออกกำลังกายวันละกี่นาที เขียนลงไปให้หมดนะคะ อันที่ถัดมาก็คือในเรื่องของ relationship ฉันวางแผนจะมีความรักแล้วปีหน้าฉันจะมีความรัก ฉันจะมีแฟนแล้ว ฉันจะต้องวางตัวแบบไหน ฉันจะต้องปฏิบัติตัวแบบไหน ฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนเพื่อที่จะได้มีความรักนะคะการเริ่มต้นความรักของฉันจะไม่ใช่เป็นแบบการหาแฟนนะแต่จะเป็นการมีความรักกับตัวเอง ฉันจะทำยังไงกับตัวเองบ้าง มีความสัมพันธ์กับตัวเองยังไงบ้าง เพื่อที่ฉันจะได้ไปมีความสัมพันธ์ในอนาคตกับคนอื่นได้ ข้อที่ 6 นะคะก็คือ environment ก็คือฉันจะเอาตัวไปอยู่ในสังคมแบบไหน ตีแตกคำถามดูซิว่าปีหน้าเราอยากจะอยู่ในสังคมแบบไหน เราอยากจะเป็นสังคมที่อยู่แวดล้อมไปด้วยคนที่ positive thinking เราจะออกจากคนที่ toxic อันเนี้ยก็คือต้องวางแผนกับตัวเองให้ชัดเจน อันที่ 7 ก็คือ word to live by ก็คือ affirmation นั่นแหละ หาคอนเซปต์ของ affirmation ที่เราจะยึดให้เป็นตัวหลักของการใช้ชีวิตในทุกๆวันดูซิว่าจะใช้อะไร เราสามารถเปลี่ยนมันไปทุกวันได้ แต่เราจะต้องมีหนึ่ง keyword ที่เราสามารถใช้ทุกๆวันได้ อย่างของพี่เนี่ย พี่จะใช้คำว่า I am a lucky person ตลอดเวลา I am a lucky person ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันจะ I am a lucky person กูคิดอะไรไม่ออกกูใช้คำนี้แหละ I am a lucky person ตลอดเวลา อันสุดท้ายก็คือในเรื่องของ habit ลองคิดดูสิว่าปีหน้าเธอจะมี habit แบบไหน ปีหน้าเนี่ยพี่ plan ไว้เลยว่าพี่จะออกกำลังกายมากขึ้น จะไปเรียนตีเทนนิส จะไปเรียนปีนเขา แล้วก็จะไปเรียนเต้นอ่ะเนี่ยคือเป็น plan ที่เราวางไว้ เมื่อเราได้ทั้ง 8 หัวข้อนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าแต่ละหัวข้อที่เราเขียน เราต้องทำ action plan อะไรบ้าง เราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้ในเป้าหมายที่เราต้องการ อย่างสมมุติว่าพี่วางแผนว่าปีหน้าพี่จะต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องจะต้องเป็น digital creator นะคะ พี่จะคิดเลยว่า digital creator ของพี่เนี่ยพี่จะแตกเลยว่า ในความหมายของ digital creator ของพี่เนี่ยมันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้าง ทีนี้พอพี่แตกไปเนี่ยมันจะครอบคลุมในเรื่องของการออกแบบ planner หรือว่าการทำสติกเกอร์ขายนะใน Etsy ในเว็บไซต์นะเป็นชิ้นงานดิจิทัล ความคิดของพี่คือ ฉันต้องไปพัฒนาตัวเองในเรื่องของการออกแบบ การวาดรูปนะคะ ก็คือต้องไปโรงเรียนวาดรูป ต้องไปโรงเรียนด้าน Pro Creator นะคะแล้วต้องไปโรงเรียนเรื่องการขายของใน Etsy อ่ะเนี่ยคือเราจะแตกแยกย่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปถึงจุดที่เราต้องการ แล้วก็ฉันต้องการจะมีรายได้เท่านี้ มันจะคิดต่อเลยว่า action plan ของเราเพื่อที่จะให้ได้มีรายได้เท่านี้ฉันต้องทำยังไง หรือฉันจะต้องมีแฟน แฟน การที่ฉันจะมีแฟน ฉันจะต้องสร้าง environment ของฉันแบบไหน ฉันจะต้องมีชีวิตแบบไหน ต้องใช้ชีวิตแบบไหน พอเราวาง action plan แล้วเนี่ย มันจะทำให้ภาพในหัวของเรามันชัดเจนขึ้น พอภาพในหัวของเราชัดเจนขึ้น เราก็ไปหาภาพมาเป็น reference แปะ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 การหาภาพเนี่ยเราก็จะหาได้จากทั้งใน Pinterest ส่วนใหญ่ที่หลักของพี่ก็จะ Pinterest นะคะ หลังจากพี่ไปหา Pinterest เสร็จพี่อาจจะไปหาใน IG แล้วก็พี่อาจจะไปหาตาม YouTube Google ต่างๆ เอามาแปะเพื่อเป็น remind เราว่าเราอยากจะเติบโตไปเป็นใคร เราอยากจะทำอะไรในอนาคต แปะตรงไหนดีคะ พี่แนะนำให้แปะในจุดที่พวกเธอมองเห็นได้ทุกวัน ส่วนใหญ่แล้วพวกประโยค affirmation พี่จะแปะในห้องน้ำนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเข้าห้องน้ำระหว่างที่เราแปรงฟัน ระหว่างที่เรานั่งห้องน้ำระหว่างใดๆก็แล้วแต่เราหันไปเจอป้ายพวกนั้นเราก็อ่านได้ตลอดเวลา ส่วนภาพพี่จะแปะไว้ในตามห้องนอนหรือว่าตามโต๊ะทำงานแล้วแต่นะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้แต่ว่าปัจจุบันพี่จะใส่ในสมุดโน้ตเพราะพี่จะเปิดสมุดโน้ตค่อนข้างบ่อย การทำ vision board เนี่ยมันเปรียบเสมือนการวางภาพให้ตัวเองค่อนข้างชัดเจน เพื่อที่เราอ่ะจะไม่ลืมนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันเราใช้ชีวิตบางทีเราจะลืมเป้าหมายของเรา การที่เรารู้เป้าหมายของเราชัดเจนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำลังเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งที่เรารู้ว่าเรากำลังจะไปที่ไหน แล้วมันจะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยมันคมมากขึ้น มันเป็นเราในเวอร์ชั่นที่เรารู้สึกว่า แม้ระยะทางยังไม่ถึงเป้าหมาย แต่ระหว่างทางที่เราเดินทางไป เราสนุกกับมัน อีกไม่กี่เดือนไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้ว ลองนั่งลง list ดูซิว่าแต่ละหัวข้อของพวกเธอเนี่ยมีอะไรบ้าง